สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกอีสานครับผม อันนี้เรามาดูวิธีการเอาหัวอาหารกับรำให้วัวนะครับผม ให้วัว หัวอาหาร 3 ถ้วย รำก็อาจจะ 5 ถ้วยนะครับ หัวอาหารก็จัดหนักหน่อยเพราะว่าวัวค่อนข้างหิวช่วงนี้หน้าแล้งนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมีส่วนผสมเข้าไปอีก เพราะว่าให้มันเพิ่มปริมาณเนาะ ส่วนจะเป็นอะไรเดี๋ยวรอดูกันครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมไปเอาส่วนผสมส่วนเพิ่มเติมเนาะ เพิ่มปริมาณครับ ไหนก็อยู่ในคอกรอกินแล้วครับ มาแป๊บหนึ่งนะครับคุณผู้ชม มาแล้วครับคุณผู้ชม นี่คืออาหารเสริมนะครับ เขาเรียกลำกล้วยนะครับ กล้วยที่เราตัดเอาเครือมันไปแล้ว แล้วก็ลำกล้วยนี่เฉือนนะครับ แต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็เขาบอกว่ามันเสียเวลาเนาะ แต่เราก็เวลาให้เธอบ้างเลี้ยงเธอก็ต้องเอาใจใส่นิดนึงครับสำหรับคนที่ไม่มีงานอย่างอื่น <coughs> มีเวลาดูแลเต็มที่ก็ผสมนะครับ ผสมให้กับรำหรือหัวอาหาร ประโยชน์คือคนโบราณนะไอ้นี่ผมไม่ได้พูดทางหลักวิชาการทางวิทยาศาสตร์ สมัยคุณตาผมเขาเลี้ยงวัวเขาก็ทำอย่างเงี้ยเขาบอกว่าหนึ่งป้องกันวัวไม่ให้เขาโดยเฉพาะการเจ็บป่วยของเขาเนาะเขาก็ป่วยเหมือนกันนะวัว คุณสมบัติของต้นกล้วยมันมีความฝาดเนาะกินแล้ววัวก็จะการปรับสภาพของร่างกายวัวเขาก็จะดีวัวควายกินได้หมดลำกล้วยนะครับ ส่วนรายละเอียดทางการแพทย์นี่ผมไม่รู้ผมไม่เอ่ยเอาเป็นว่าภูมิปัญญาชาวบ้านคุณตาเขาพาทำแบบนี้เขาเลี้ยงวัวก่อนสมัยก่อนเป็นวัวเทศเขาเรียกวัวเทศตัวขาวๆใหญ่ๆตาผมก็มาเลี้ยงเขาก็เอาแต่ลำกล้วยครับลำกล้วยใส่นี่แหละต้นกล้วยเนี่ยใส่รำใส่หัวอาหารให้กินอ้วนตัวใหญ่แล้วก็แข็งแรงตัวแล้วก็ออกลูกไม่เคยป่วยนะครับ ส่วนใครจะว่ายังไงก็ ไม่ว่ากันครับ แต่ผมว่ามันก็ดีนะ <laughs> เหมือนกับว่าเราก็เพิ่มอาหารให้มันเนาะ มันกินดีนะ กินดีนะครับ แต่ทำไมไม่ให้มันกินทั้งลำมันไม่กินนะครับกินทั้งลำ มันไม่กัดกินนะมันไม่เหมือนช้างนะ เราต้องหั่นแล้วก็ ผสมกับลำหรือหัวอาหาร โอเคพอประมาณนี้แล้วครับ ที่เหลือเราก็คลุกเคล้านะครับ แบบนี้นะครับ ให้เข้ากับรำ เนี่ย นี่ครับผม เหมือนยำเลยครับยำ หรือสลัด <laughs> เรียกว่าสลัดกล้วยเนาะ ยำสลัดกล้วยใส่หัวอาหารและกระหล่ำ นี่ครับ หัวกำลังม้างคอกแล้วไอ้ขาว หัว ไป เอาไว้ ไม่ได้กินนะ เพิ่นจะออกมากินแล้วครับหิว หิวจัด โอเค จะเอาน้ำใส่แล้วครับ ไม่ได้กินนะขาวเธอดื้อไม่ได้กินนะ น้ำก็น้ำสะอาดนะครับ ต้องน้ำสะอาด ก็คลุกเคล้าครับ
ลำกล้วยมีประโยชน์มากมายทั้งทางด้านอาหารและการแพทย์นี่คือประโยชน์หลักๆแหล่งวิตามินและแร่ธาตุลำกล้วยอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุที่สำคัญเช่นวิตามิน B
ขาวนี่มันก็ เห็นไม่ได้
วิตามิน C โพแทสเซียมแมกนีเซียมและฟอสฟอรัส ช่วยย่อยอาหารใยอาหารในลำกล้วยช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบย่อยอาหาร ทำให้ขับถ่ายได้ง่ายขึ้นลดอาการท้องผูก ลดระดับน้ำตาลในเลือดลำกล้วยมีดัชนีน้ำตาลต่ำ ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดเหมาะสำหรับผู้ที่เป็นเบาหวาน ลดความดันโลหิตโพแทสเซียมในลำกล้วยช่วยลดความดันโลหิตสูง เสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูกแคลเซียมในลำกล้วยช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูกและฟัน ช่วยลดน้ำหนักใยอาหารในลำกล้วยช่วยให้อิ่มนานลดความอยากอาหาร
ได้การแล้วครับผม
ช่วยลดอาการปวดข้อ สารต้านอนุมูลอิสระในลำกล้วยช่วยลดอาการปวดข้อ
เป็นไงครับรสชาติเหมือนยำไหมครับ
ช่วยบำรุงผิวพรรณ วิตามินซีในลำกล้วยช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง ช่วยลดอาการท้องอืดเฟ้อ ลำกล้วยช่วยลดอาการท้องอืดเฟ้อ ช่วยลดอาการคลื่นไส้อาเจียน ลำกล้วยช่วยลดอาการคลื่นไส้อาเจียน วิธีรับประทานลำกล้วย ลำกล้วยสามารถรับประทานได้ทั้งแบบสดและแบบปรุงสุกสามารถนำไปต้มผัดแกงทอดหรือทำเป็นขนมได้ ข้อควรระวัง คนที่แพ้กล้วยควรหลีกเลี่ยงการรับประทานลำกล้วย ผู้ที่เป็นโรคไตควรปรึกษาแพทย์ก่อนรับประทานลำกล้วย หมายเหตุ ลำกล้วยมีประโยชน์มากมายแต่ควรบริโภคในปริมาณที่เหมาะสม ลำกล้วยผสมรำเป็นอาหารเสริมที่ยอดเยี่ยมสำหรับวัวเพราะมีประโยชน์หลายอย่าง ประโยชน์ของลำกล้วย แหล่งพลังงาน ลำกล้วยอุดมไปด้วยคาร์โบไฮเดรต ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานหลักสำหรับวัว ช่วยย่อยอาหาร ใยอาหารในลำกล้วย ช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบย่อยอาหาร ทำให้วัวย่อยอาหารได้ดีขึ้น
นี่ก็จะไปให้วัวแม่ลูกอ่อนหน่อย
วิตามินและแร่ธาตุ ลำกล้วยมีวิตามินและแร่ธาตุที่สำคัญ เช่นวิตามิน B วิตามิน C โพแทสเซียม แมกนีเซียม และฟอสฟอรัส ซึ่งจำเป็นต่อสุขภาพของวัว ประโยชน์ของรำ โปรตีน รำเป็นแหล่งโปรตีนที่ดี ซึ่งจำเป็นต่อการเจริญเติบโตและการผลิตน้ำนมในวัว พลังงาน
ไงครับรสชาติ
รำมีคาร์โบไฮเดรตที่ให้พลังงานแก่วัว
น่าจะถูกใจพระท่าน
ใยอาหาร
เดี๋ยวผมต้อง
รำมีใยอาหารที่ช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบย่อยอาหาร
เพิ่มก่อนครับ เพิ่มเข้าไปอีก
แร่ธาตุ รำมีแร่ธาตุที่สำคัญเช่นฟอสฟอรัส แมกนีเซียม และแคลเซียม การผสมลำกล้วยกับรำ อัตราส่วนที่เหมาะสมของลำกล้วย และรำขึ้นอยู่กับความต้องการของวัวแต่โดยทั่วไป จะใช้ลำกล้วย 1 ส่วนต่อรำ 1-2 ส่วน วิธีการผสม ผสมลำกล้วยและรำให้เข้ากัน โดยสามารถเพิ่มน้ำหรืออาหารอื่นๆ เช่นหญ้าแห้งหรือกากน้ำตาลลงไปได้
โอเคครับผม
การให้อาหาร
ยกไปเลยทีนี้
ควรให้อาหารผสมลำกล้วย และรำแก่วัวอย่างน้อยวันละ 2 ครั้ง ข้อควรระวัง ความสดใหม่ ควรใช้ลำกล้วยที่สดใหม่ และไม่เน่าเสีย ปริมาณ ควรให้อาหารผสมลำกล้วยและรำแก่วัว ในปริมาณที่เหมาะสม เพื่อป้องกันปัญหาท้องอืดหรือท้องเสีย สุขภาพของวัว ควรสังเกตอาการของวัว หลังจากให้อาหารผสมลำกล้วย และรำหากวัวมีอาการผิดปกติเช่นเบื่ออาหาร ท้องเสีย หรือน้ำหนักลดควรปรึกษาสัตวแพทย์ ลำกล้วยผสมรำเป็นอาหารเสริมที่ปลอดภัย และมีประโยชน์ต่อสุขภาพของวัวแต่ควรใช้ในปริมาณที่เหมาะสม และควบคุมคุณภาพของวัตถุดิบ
เดี๋ยวไปดูว่าอร่อยขนาดไหนครับคุณผู้ชม นี่ครับ แซ่บหลาย นี่แม่ลูกอ่อน โอเคนะครับคุณผู้ชมขอบคุณครับสวัสดีครับ